น้องดีใจ ฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้
ลังใหญ่เลยนะ
โอ้
เห็นบอกว่ามีทั้งอะไรนะสตอ สตอทุเรียน
เชื่อไหมว่าขับรถมานะ ฉันยังมองร้านขายทุเรียนอยู่เลย
อืม
ตอนแรกว่าจะจอดซื้อด้วยซ้ำนะ
อ้าวแล้วรู้ไหมว่าน้องส่งมาให้
ไม่รู้รู้แค่ว่าน้องจะส่งของมา
แต่ไม่รู้ว่าน้องจะส่งทุเรียนมาให้ใช่ไหม
แต่ไม่รู้ว่าน้องจะส่งอะไรมา
แล้วดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> อุ้ยของโปรดเลยนั่นน่ะ
โอ้ยูริ
<laughs> น้องต่อ นิงไงนิงชอบ
อ๋อ
อุ้ยเลส่งมาให้เยอะไปไหมลูก ส่งมาให้เยอะเลย อือหือ ส่งมาให้เยอะจังเลยลูก โอ้ยตายแล้ว ส่งมาให้อย่างเยอะเลย ขอบใจมากๆ ฝากขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ด้วย ขอบคุณมากๆเลยอุตส่าห์อู้ตาย นี่อย่าบอกนะว่าลูกไหนแกะทานได้เลยมีไหมมีสักลูกไหมจะชิม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีสักลูกเลยใช่ไหม
ยัง
ไม่เป็นไรก็รออีกสักวันสองวันไหมประมาณนั้นไหม
ต้องเช็คไม้เคาะ
อืมอืม
ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อุตส่าห์ส่งมาให้ดีใจมากๆเลยให้สุขภาพแข็งแรง thank you thank you
โอเคครับผม
ไหนลองยกโชว์สักสองลูกที่สวยๆ มีหัวหัวมันไหมหัวตัวยกอะ
มันมีแต่ว่ามันจะต้องไอ้นี่ก่อนนิดนึง
อืมดูดิ โอ้โห ไม่ใช่ลูกเล็กๆอะดูดิ เนาะ
นี้นะ
ไม่ใช่ลูกเล็กๆเลย
อ่า
ค่ะ โอเค bye bye นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม